สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ สามร้อยสามสิบห้านะครับสามสามห้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ครับมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับมีทั้งพระใหม่พระเก่านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สามสามห้านะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ แบบสมเด็จเลี่ยมเก่ามาอย่างนี้นะครับ นี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มเลยครับนี่ครับ ด้านหลังมีรอยเนื้อหลุดไปนะครับ สมเด็จเก่านะครับนี่ครับ ครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับครับซอกแขนลึกๆเลยนะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มนะครับ เลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับนี่ครับ เลี่ยมมาแบบนี้ครับเลี่ยมประกบหน้าประกบหลังมานะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับ มีเม็ดขาวๆในเนื้อพระนะครับนี่ครับ เป็นจุดขาวๆดำๆแดงๆนะครับนี่ครับ หมายเลขสามนะครับเป็น หลวงพ่อพรหมนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะอันปาก้านะครับหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาในอินนะครับแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงครับ นี่ครับ รุ่นมาตาปิตุภูมินะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสภาพหิ้งนะครับ ปีสองสองนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นหลวงพ่อสุดเหมือนกันนะครับ พ่อสุดวัดกาหลงครับ ปีสองศูนย์นะครับอันนี้ปีสองศูนย์นะครับ นี่เลี่ยมนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมานะครับ หลังจานนะครับ เหรียญหลวงพ่อมาหลังจานนะครับ หลังจานนะครับ เป็นเสมาหลวงพ่อมาหลังจานนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็น ชินราชนะครับ หลวงพ่อหมุนวัดคลองสิบสองนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็น นะครับ เป็นพระเนื้อผงครับ ชินราชหลวงพ่อหมุนวัดคลองสิบสองนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับยันคมๆนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ นะครับ สามร้อยนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสามร้อยบาทนะครับนั่นเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ ใบนะครับแต่ใบเก่าๆเลยนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับอมเขียวอมแดงนะครับนี่ครับเก่าๆนะครับ เส้นยันหน้าหลังนะครับคมชัดเลยนะครับนะครับ ตะไบสมัยโบราณนะครับตะไบหยาบๆนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นหลวงพ่อเปิ่นปีสี่สี่นะครับ เป็นเหรียญไหว้ครูนะครับมีต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วมีต่อโค้ดด้านหน้านะครับนี่ครับ เลขสิบสองนะครับเป็นนี่ครับเป็นคล้ายเป็นสีผึ้งนะครับนะครับ แล้วก็มีสาริกานะครับสอง ก็มีตะกรุดนะครับ แล้วก็มีคล้าย นี่ครับว่านแล้วก็หญ้าเลยนะครับเป็นสาริกา แกะนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มีตะกรุดนะครับ เป็นสีผึ้งนะครับ อยู่อย่างนี้แห้งเลยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็น หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับเนี่ยหลังโรยแร่นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะครับสิบสามครับ หมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเตารีดนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเตารีดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นขุนแผนพายคู่หลวงพ่อสาครนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ น่าจะปิดทองนะครับนี่มีชำรุดนิดนึงนะครับนี่ครับ หลวงพ่อสาครนะครับพายคู่ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับนี่ครับมี เกินมีรอย ครับเบ้านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบ เจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อทองผสมนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ครับ เจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะครับเป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ มีตะไบแต่งตะไบด้านล่างนะครับ อันนี้สิบเก้านะครับเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็น ปิดตาไล่บางไพนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณแล้วก็ตะไบนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตาพุงปองนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นพระปิดตาพุงป่องเนื้อผงนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็น ขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับนี่ครับ เป็นพระผงขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทองวัดเขากบนครสวรรค์นะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ภาพหิ้งเลยนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกครับเป็นชินราชพิมพ์แต่งนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนะครับแล้วก็แต่งนะครับ แต่งรอบองค์เลยนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น พระนชินนะครับพระสุพรรณหลังผ่านนะครับ เป็นหมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็น ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับนี่ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ แผนบ้านกลางนะครับสภาพสวยนะครับ เป็นหมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็น พระพร้อมกล่องหลวงพ่อแพรเสาห้าเป็นเป็นพระนาคปกนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็นรูปหล่อนาคปกนะครับนี่ครับ สวยเดิมนะครับไม่ได้ใช้นะครับ ยังมีคราบนี่ครับ คราบเบ้านะครับคราบดินนะครับนี่ครับตามซอกนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ หมายเลขสุดท้ายไปนะครับหมายเลขสามสิบเป็นหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อรวยเนื้อ ตะคดคำว่ารวยด้านล่างนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับนี่ครับ ภาพสวยเดิมนะครับพร้อมกล่องนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับนี่ครับ สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสนใจโทรหรือทักเข้ามาได้ตอนนี้เลยนะครับสามร้อยบาททุกรายการนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ